Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสารคดีเรื่องการทอผ้าไหม
ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการทอผ้าไหม บ้านห้วยทราย ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ
สวัสดีค่ะพวกหนูขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ตอนนี้คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
แม่เลี้ยงหูก เลี้ยงหูก
เออ อันนี้แม่ชื่ออะไรครับ
แม่บุญเที่ยง คำยอดแก้ว
อันอันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ
โอ๊ย แต่ออกโรงเรียนพู้นแหล้วเนาะ
ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
มันสิ มันก็แม่เฮ็ดมาอีหลีก็อยู่ปีสามห้าเนาะ
ครับผม
เริ่มต้นทำได้ไงคะแม่
ก็แม่ก็รวมกลุ่มกัน
อ๋อ รวมกลุ่ม
อืม รวมกลุ่มกัน
แรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้คุณแม่อยากทำอาชีพนี้
ครับ
ก็แม่ก็เลี้ยงม่อน อือ ปลูกม่อนมาแต่พ่อแต่แม่พู้นเนาะ
Wow.
แม่ก็เลยสืบต่อเนื่องมาชาตินี้แหล้ว มันก็มีรายได้ดีได้ส่งลูกเรียนฮอดจบพู้นแหล้ว ทอผ้าไหม
แม่ทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
โอ๊ย แม่เฮ็ดจนว่าครบวงจรพู้นแหล้ว ที่แรกก็ปลูกม่อนเลี้ยงไหมมา ก็มาทอ มาทอบัดนี้ก็ บัดนี้ก็เฮ็ดสีธรรมชาติ ส่วนมากเฮ็ดสีธรรมชาติหลาย ก็เลยเลิกสีเคมี เฮ็ดสีธรรมชาติ สีเคมีมันก็เกิดโรคเกิดภัยแก่ร่างกายเราเนาะ ก็เลยบ่เป็นตาสิอายุยืนเนาะ ก็เลยตัด ก็มาใช้สีธรรมชาติมันเป็นสมุนไพรเนาะ ก็เลยเฮ็ดมาอยู่เท่าซุมื้อนี้แหล้ว
แล้วแล้วปกติใช้อะไรทำผ้าไหมครับ
เส้นไหม
อ๋อ
เส้นไหมนี่ทำมาจากอะไรคะคุณแม่
จากตัว ตัวม่อนจ้ะค่ะ
อ๋อ
อืม ตัวม่อน
แล้วได้เลี้ยงไว้ไหมครับ
ช่วงนี้แม่ก็บ่เลี้ยงแล้ว แม่ แม่มีแต่ทอ
อ๋อ
ไปซื้อนำสมาชิก ซื้อเส้นไหมนำสมาชิก นำเครือข่ายไปจั่งซี้แหล้ว
เอ่อ มีสมาชิกกี่คนครับ
เดี๋ยวนี้มันก็มีห้าสิบคนพู้นแหล้วสมาชิก
โอ้
ก็มีกลุ่มเครือข่ายนำอีก
อันนี้ทำไปขายเหรอคะแม่
ขาย แม่
รายได้ดีไหมคะ
ก็พออยู่ได้อยู่ รายได้ พออยู่ได้
ประมาณกี่บาทคะต่อพื้นเนี่ย
อันสีธรรมชาติแม่ขายผืนหนึ่งก็ห้าพัน
Wow. ราคาดีมากค่ะ
สีเคมีก็อยู่สามพัน สองพันห้า
อ๋อแล้วเอ่อย้อมสีผ้ายังไงครับ
ย้อมสีเราก็มีสีคั่ง สีเปียกดู่ เปียกกะเดา เปียกคูน แล้วก็ฝาง สบู่เลียด เปียกแก่นขนุน
อืม
แต่ว่ามันได้ใช้ได้ทุกสีอยู่ดอก ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ เราก็ย้อม
ครับ
อันนี้ก็ย้อมคั่ง หมักโคลน หมักขี้ตมแหม
มีเครือข่ายใดมาดูงานบ่ค่ะ
หลาย มาดูงานหลายอยู่ เรื่อยเรื่อย
อันนี้คือมีมีแต่อยู่นี่ค่ะหรือว่ามีหม้องอื่นอีก
มีแต่อยู่นี่ล่ะลูก บ้านนี้มีแต่อยู่นี่
แล้วระยะเวลาย้อมสีของผ้านี่ใช้เวลานานไหมครับ
ก็เป็นมื้อพู้นแหล้วลูก
โอ้
ย้อมเป็นมื้อ
ครับ
ย้อมเป็นมื้อ กวักก็สองมื้อสามมื้อไปพู้นแหล้ว
แล้วผ้าฝ้ายพวกนี้นี่ทำนานไหมครับกว่าจะเสร็จ
นานอยู่
ประมาณเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
มันก็ครึ่งเดือนพู้นแหล้ว มันเป็นห้องตรงเนาะ
โอ้
โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะไปข้างหลังต่อ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่วันศรีดีนอก
คุณแม่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ปั้นหลอด
ปั่นไปทำไม
ปั้นไปท่อท่อจังแม่เฮ็ดอยู่นี่ มื้อหนึ่งกวักกวักแล้วมาปั้นจั่งซี้ล่ะ
แม่อันนี้คือน้ำอะไรคะ
น้ำเอาใส่บ่ให้มันติดไหม ใส่น้ำบ่ให้มันติดหลอดยามเราไปปั่นไปตำจุ่มมือเรื่อย
แล้ววันหนึ่งคุณแม่ทำได้เยอะไหมคะ
ก็ได้มื้อละปอยสองปอยไปหั้นล่ะปอยละสองปอยไปก็สิปั่นแล้วเนี่ยเบิ่งดูแม่เฮ็ดได้เทื่อละหน่วยเนี่ย
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้แต่ละอัน
เวลานาน ปั้นจั่งซี้ก็มื้อหนึ่งสองมื้อก็บ่แล้วเดะเนี่ยแม่ปั่นอยู่เนี่ยมันมื้อเดียวสิแล้วเดะคราวเดียวบ่แล้วบ่เดะแต่หน่วยหนึ่งก็โดนบ่ได้เนี่ยตัวมันทันแล้วอยู่เนี่ยก็สิได้มื้อสองมื้อพู้นแหล้วให้เป็นตัดเนี่ยก็สิออกได้ มันเฮ็ดยากมันบ่เฮ็ดง่ายเดะบ่คือไปตัดนุ่งเดะพู้นน่ะก็สิได้พู้นน่ะอือจุ่มเรื่อยคันว่าจุ่มมันติดหลอดเวลาเราไปซัดไปตำได้จุ่มไว้จั่งซี้ล่ะ
โอเคค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์หยังล่ะ
คุณแม่ทำอะไรอยู่คะวันนี้มาทำสารคดีค่ะ
นี่จ้า
สารคดีเกี่ยวกับการทอผ้าไหม
ทอผ้า
ใช่ครับ
ผ้าผ่าขาวม้า ส่งเพิ่น
อันนี้คือมีคนมาสั่งเหรอคะ
ออเดอร์ จ้ามีคนมาสั่ง
อันนี้นานไหมคะเนี่ย
อืม
กว่าจะเสร็จ
กว่าจะเสร็จอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆหรือไปเลย
ถือว่าเร็วอยู่
สิบผืนสิบผืน
ถือว่าเร็ว
วันละสองผืนสี่เม็ดนั่นล่ะทำได้มันก็เฮ็ดได้ง่าย
ก็ทำแบบนี้วนไปใช่ไหมคะ จนกว่าจะหมดไหม
แม่นทำเป็นตาเป็นตาไป
ทำยากไหมคะ
แต่บ่ยากเด้อล่ะเฮ็ดเป็นแล้ว <laughs> กลัวเป็น
ขอลองทำได้ไหมคะ
เออได้เด้ล่ะ <laughs> ได้ได้มาสมัครสมัครรับคนงานนี่นี่
อันมันต้องเหยียบอะไรด้วยไหมคะ
เนี่ยเนี่ยเบิ่งข้างขาเขาเหยียบ
ดูดูวิธีดูวิธี
เหยียบข้างนั้นข้างนี้จ้ะมันก็อ้าขึ้น
อ๋อก็คือสลับข้างใช่ไหมคะ
สลับข้างกันมันก็อ้าขึ้นเขาก็สอดพอตาแล้วก็เอาสีไหมจ้ะ ผู้ใดสิทอก็เบิ่งขาเฮาพู้นแหล้ว
อ๋อ ขอลองทำหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้จัดอยู่นี่เดี๋ยวพอตานี่ก่อน
ขอบคุณค่ะถ้าทำหมดนี่จะได้ประมาณกี่ผืนคะ
สิบยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรสิบมัน
ผืนละกี่บาทคะเนี่ย
สองร้อยเอ้ยสองร้อยห้าสิบสามร้อยพุ่นละมันสีธรรมชาติ
อันนี้คือทำสีอื่นด้วยไหมคะ
แม่นอันนี้สีสีเสื้อมาให้สิมาทอมันเป็นตาได้จับขาใส่ปะ
น่าน่าจะได้เป็นอย่างนั้นครับ
มาให้สมัครมานะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ไปไป
อันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
เนี่ย
อะไร
ตื่นเต้นอยู่หน่อยๆเหยียบเบิ่งเหยียบเหยียบทาง
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
เดียว
เคยทำ
อ๋อเคยทำแล้ว
เออนั่นเคยทำเหยียบทีละขาเหยียบทีละทางเบิ่งเหยียบเบิ่งมันอ้ากันทางไหนเออสอดเอาสีขาวสอดมา
ทำได้ก็ค่ะ สีขาวอันนี้ค่ะ
เออ
อ๋อนี่มันออกไหม
นี่นี่หรือเปล่า
เอาตัดออกนะนี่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 เอาสีนี่ล่ะเพราะว่ามันได้สีนี้แล้ว
เป็นยังไงค่ะ
บ่ต้องต่อสอดไปเลย
เป็นเสียนแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวยายให้จับไว้ให้ดึงจ้วกไปพุ่นตกบันมอพุ่น
ไม่ได้เห็นเนาะ
เออเดี๋ยวดึงไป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 เอาพอเหยียบฟัดหัว
นั่นแหละ โอ้ อ๋อน่าสนุกนะคะ
เออ ละ
แล้วก็จะรับเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เออกลับไปกลับมาให้มันพอตา ทั้งคนพอดีว่าอย่าหิมหัดเด้อเอาฟัดกลับมา
นี่แล้วค่ะ
เออ
ไม่ได้เห็นโดนแล้ว
ละ
จากที่แม่เคยเฮ็ดอาทิตย์หนึ่งสิอาจจะเป็นเดือนก็สิได้มาเฮ็ดอีก
ฮะเออ
เห็นอย่างนี้แล้วค่ะ
มันบ่ได้แห้งเป็นไรก็ได้ดอกบ่ฝ่ายก็ง่ายอยู่
อย่าอย่าอย่าทำแรงนะครับ
หัดเนาะ
เดี๋ยวของเขาจะพัง
ดำอีกแน่มันบ่เข้าเด้
ตีแห้งๆตีแห้งๆ
เออ
สำหรับประวัติของการทอผ้าไหม ประวัติผ้าไหมที่มีหลักฐานและการค้นพบเก่าแก่ที่สุดคือมีการพบที่ประเทศจีนประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าปีที่แล้ว โดยมีหลักฐานที่สามารถอ้างถึงได้อาทิหนังสือจีนโบราณชื่อไคเพ็กที่กล่าวถึงพระนางง่วนหุยพระมเหสีของพระเจ้าอึ้งตี่ที่เป็นผู้ริเริ่มการทอผ้าไหมจากหนอนไหมที่พระองค์สังเกตเห็นโดยบังเอิญ และได้เผยแพร่ไปสู่เขตต่างๆรวมไปถึงอาณาจักรใกล้เคียงสำหรับประเทศไทยพบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการทอผ้าไหมที่เก่าแก่ที่สุดประมาณ สามพัน กว่าปีที่แล้ว โดยพบเศษผ้าไหมของวัฒนธรรมบ้านเชียงณบ้านนาดี อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรและบริเวณพื้นที่อื่นๆในภาคอีสาน ซึ่งจากการสันนิษฐานพบว่ามีการเลี้ยงและการทอผ้าไหมเป็นเครื่องนุ่งห่มกระจายทั่วไปในแถบภาคอีสาน และสายพันธุ์ไหมที่ใช้เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองที่มีการฟักตัวได้ตลอดทั้งปีมีลักษณะรูปร่างเรียวเล็กสีเหลืองในส่วนภาคอื่นๆของประเทศมีหลักฐานตรวจพบถึงการทอผ้าไหมเป็นเครื่องนุ่งห่มปรากฏตามจารึกของพงศาวดารต่างๆ จนถึงสมัยอยุธยากรุงธนบุรี ถึงรัชสมัยปัจจุบัน ในสมัยราชการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถือเป็นยุคแรกของการส่งเสริมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้าไหมของไทย ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพรองอจากการทำนาเลยทีเดียวบริเวณพื้นที่อีสาน ถือเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงหม่อนไหม และทอผ้าไหมมากที่สุด โดยสมัยนั้นเทคโนโลยีเกี่ยวกับผ้าไหมยังไม่เจริญก้าวหน้าชาวบ้านยังทำได้เป็นเส้นไหมหยาบใช้เป็นเส้นพุงได้อย่างเดียว ส่วนไหมเส้นยืนต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงก่อตั้งกรมช่างไหม และโรงเรียนสอนเกี่ยวกับการปลูก และการทอผ้าไหม โดยเฉพาะรวมกับผู้เชี่ยวชาญประเทศญี่ปุ่น จนทำให้เกิดการพัฒนาวิทยาการการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และเทคโนโลยีการทอผ้าไหมมากยิ่งขึ้นอาทิการใช้เครื่องทอผ้าไหมแทนมือเป็นต้น แต่หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสิ้นพระชนม์ลงการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และการทอผ้าไหมก็ซบเซาลง จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงมีการกลับมาส่งเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอีกครั้ง โดยมีการจัดตั้งหน่วยงานส่งเสริม และพัฒนาตามจังหวัดหลักๆที่มีทอผ้าไหมกันมาก ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดหนองคายเป็นต้น พร้อมกันกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีนักลงทุนชาวอเมริกัน จิมทอมสัน จัดตั้งบริษัทจิมทอมสันไหมไทยจำกัด ทำให้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และการทอผ้าไหมของไทยพัฒนามาเป็นแบบอุตสาหกรรม และธุรกิจมากขึ้น โดยการส่งจำหน่ายที่ประเทศอเมริกา และประเทศอื่นๆ จนเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก การทอผ้าไหมและการตลาดในปัจจุบันถูกพัฒนาในรูปการผลิตที่เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้นเพื่อส่งออกต่างประเทศ และจำหน่ายภายในประเทศ แต่ก็ยังมีเพียงไม่กี่บริษัทเท่านั้น เช่น บริษัทจุนไหมไทยจำกัด บริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยจำกัดเป็นต้น สำหรับการผลิตผ้าไหมในภาคครัวเรือนพบมากเกือบทุกภาค โดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือที่มีการผลิตในระดับครัวเรือน และการจัดตั้งกลุ่มผู้ทอผ้าขึ้น ปัจจุบันมีมากกว่า สองร้อย รายทั่วประเทศเพื่อจำหน่ายภายในประเทศและการส่งออก
เห็นแต่ลูกอยู่ในอนุบาลเนาะแต่ว่าลูกสิสามสิบสี่สิบปี มันสิหกสิบแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เอา
นี่อาจจะว่าพอมันบ่ค่ะ
ว่าเบิร์ดเลยลืมเฮีย
เบิดมันเบิด
ไม่เบิด
เดี๋ยวมาดูวิธีใส่นะครับ
เอาหูนี่ ไปแล้วหู อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ได้แล้ว
เรียบร้อย
ตัดลวก
แค่ติดใจ
โอเคครับ
ติดใจใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เหงา
มันเป็นยังไง
แม่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
วักไหม
อ๋อกวักไปทำอันนั้นใช่ไหมคะ
จ้ะ วักแล้วก็เอาไปปั่น
การที่มันง่ายเฮ็ดนี่นะ
ไปลองลองลองไปทำกับคุณยาย
เอามาทำก็ได้เนี่ยเอาเขาทำผู้
ลองลองลอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
นึงเอามาทำที่นี่มา
ลองลองอันนั้นก่อน
มาคนนึงมาเฮ็ดได้ไงเนี่ย
เอาดิ
ให้กัน เดี๋ยวมันยังสิก้อให้ห้ามออกจากเขตนะยังสิก้อไว้เขตไปห้ามไว้ออกไป
หนีบหนีบหนีบไว้ให้ตัวเอง
ถ้าออกไปมันจะเป็นยังค่ะ
เอ้ย ออกไปมันเอาออกมาได้แล้ว เนี่ยอ่า ปั่นเรียนไปเรียนไปมาให้มันออกเนี่ย
แม่ไล่ตาบ่ค่ะเนี่ยหนูคือไล่ตา
อืมอืม มาลาตาเลยไหมยังเห็นหงพอดีป่ะเนี่ย มันเด่นน่ะนะ
หนูบ่เห็นหยังเลย
เนี่ย นี่นี่อันนี้ล่ะปั้นตั้งไปตามแบบนี้
อ๋อ
ปั้นมา
ถ้าปั่นอยู่แต่หม้องเดียวนี่บ่ได้บ่คะ
โอ้ยปั้นของเดียวก็จะได้หรือก็อดปวดก็เอา
ปวดปวด
ห้ามออกเขตนะ
โอเคค่ะ
ไป
ครับขั้นตอนแรก
ต้องต้องหมุนนำ
ยับเออตอนแรกเรียนไปเรียนมาเออ
โอ้ยมันแสบมือแท้เนาะ
บ่ต้องมาเบิ่งนี่เบิ่งหันเออเอาเรียนไปเรียนมาเออเอา นั่น มาห้ามออกเขต
ยับลงอีกลูกสูง
เออเออหนู มันมันรู้สึกออกร้อนมือ
อีก มือลงอีก
อืม
เออ
อ๋อ
ว่าถ้าบ่ออกเขต
เออเออเออ
พันหันบ่ออกเขตพัน อย่าเฮ็ดไว้
ผ่านบ่
ของแม่มันเป็นแบบชินแล้วมันเฮ็ดมาโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
อืมสิ้นแล้วน่ะอืม
อ๋อ
<laughs> ก็มือผู้เฒ่าแล้ววะ อืมใส่ใส่บางมันบ่มีน่ะนะ มันก็ยัง
แม่แม่เฮ็ดจั่งซี้เบิดมื้อเลยบ่ค่ะ
อ๋อเฮ็ดเหมือนมือน่ะล่ะ
ปวดแขนบ่คะแม่
อ๋อ ปวดแขนบ่ค่ะ
บ่มาปวดเด้อแต่ว่าอยากนอนอยู่ยามนอนก็นอน <laughs> หายามอยากนอนยังไงก็นอนลง
มันม่วนบ่ค่ะเฮ็ดจั่งซี้
โอ้ยม่วนสนุกดี
สนุกดี
บ่เหงานะ
เอาเอาหมอลำมาเปิดฟัง
บ่เหงาแล้ว เอาล่ะพอละทำนั่นแม่ใหญ่แล้วเออพอแล้ว
อันนี้คือเราก็เอาออกเลยค่ะ
เอาออกละ ถอดออกมาอืม เอาออกมา
อ๋อเป็นบ่ล่ะ
อืมเอาออกมาเกี่ยวไว้มึงคือแม่บอก เอาออกมา ผ่านไว้คือมันยังเห็นไว้ ลองอย่าคนบ่ อ่าผ่าน ผ่าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เออไปละ
ะ
จับนี่หมุน
ให้มันเต็มถุงนี่บ่
เอาจะมันเบิดคุณแล้วเบิดลวกคุณแล้วมันสิหยุดได้
เส้นไหมให้มันจังกันเลยเด้อ
เนี่ย
เออ
ลูก
เบิดเนี่ย
เบิดลวกเออ
เออสั่นละนั่น
โอ
จังสิหยุดจั
นั่น
้
งสิพอ
ถูกแล้วนั่น
อืมอ่าคอยกวัก
เส้นไหมให้มันตรง
สิได้
เอานั่น
กัน
ได้ทีละถุงสองถุงสามถุงตัวนี้
นั่นนะเอาเออ
อืมคอยเฮ็ด
เออ
ใช่ไหม
เฮ็ดได้แล้วก็ไป อ๋อหางแม่นั่นนี่ก็สิตั้งหากอีก ไหมตั้งหากอีก นี่ไหมนั่นไฟเนี่ยย้ายมานี่ตั้งไฟได้เนี่ย นี่ไหมนี่เนี่ย
มีไหมอันนี้เอาไปสิ่งบ่แม่
อืม นี่เฮ็ดผ้า
อันนี้ไหม ไหมใหญ่
พันคอผ้าหยังไปจังซี่ล่ะ
อ๋อแบบเป็นอุ่นบ่
ไหมครั้งแรก
อืม
เฮ็ดโดนบ่ค่ะนี่กว่าจะได้อันหนึ่ง
โอ้ย
โดน
โดนแล้วเนาะ
หลายขั้นตอน
บ่ได้ง่ายปานใดเด้เอามือพี่ออกลูก
คันเป็นคัน นี่แหละเป็นตอนคือโรงงานน่ะผู้หนึ่งตำผู้หนึ่งทอผู้หนึ่งกวัก มื้อนี้ว่ามื้อนี้บ่อี
ทำเป็นระบบ
เออดึงกันไว้เลย
หลามาบ่เห็นยอมเพิ่นยอมบ่บ่เนี่ยยอมบ่อยู่หั่นมียอมบ่
บ่มีเด้อค่ะ
ฮะ
บ่มีบ่เห็น
บ่ได้ยอม
มื้อนี้เขาบ่ได้ยอมมามาถือมือยอมเนาะ
อ๋อก็คือจะจะยอมทุกมื้อเลย
ดึงเลยตัวนั้น
ยอมอยู่มื้อนี้บ่ยอมว่ะเนี่ยเพิ่นว่า
เออแม่นบ่
ผู้ยอมก็ยอม
ติดตัวใดให้
อันนี้ก็มามาคันมาถึงมือคนก็คนนี้เนี่ย
เออ ผีมัน
นี่ล่ะก็สิเดี๋ยวลองคนอยู่ค่ะมาถึงมือคนนะ ผู้คนก็คนผู้ยอมก็ยอม ผู้ควักก็ควักผู้ปั้นก็ปั้นผู้ตำก็ตำที่ละล่ะ คนละปานเนี่ย ไม่ง่ายก็เฮ็ดควักเฮ็ดที่ให้แล้วมันเฮ็ดอีหล่ะที่ล่ะอืม
เฮ็ดเป็นอยู่ดอกเว้ย ยังยังได้อยู่เนาะ
อืมยังทันยังทันแล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ
อืม
ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ง่ายนี่ควักไม่ง่ายนี่ก็มาปั้นนี่ล่ะ
ได้ค่าจ้างบ่ค่ะเฮ็ดจั่งซี้ได้หลาย
เอาก็ได้ตอนว่าได้ไม่ง่ายมาเฮ็ดเด้อเนาะ
แม่แม่ได้จักบาทประมาณประมาณ
ก็บอกกะไม่ง่ายก็เฮ็ดแนว เฮ็ดเป็นวันเลย
ใส่แล้วลูก
เฮ็ดเป็นมือคันมือไหนว่างก็
สองเต็มสิบครับ
เอามา
มือไหนไปบุญไม่ง่ายก็ไป
เอาเส้นนั้นมา
มือไหนมาเฮ็ดก็เอาแต่ละเที่ยงที่ก็ได้เท่าละ
เส้นอยู่หันมีบ่
ก็ได้ไปบุญพันสองพันเท่าละพัน
เห็นบ่
เบิก คันได้มือนี้ที่หาปล่อยไม่ง่ายก็ลงไป
เออนั่นล่ะมันยังต่อให้
มือหนึ่งโต๊ะห้าสิบบาท
เออห้าสิบบาทหน่อยก็
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทร้อยเป็นบางมือ
ร้อย
อ๋อ
เออเป็นบางมือมือละร้อยก็ได้แล้วมือได้สิบปอย
ต้องบอกหลานบางกัน
ไม่ไงบ่เอาเป็นรายวันแล้วเอาเป็นรายมือก็แล้วแต่
หลายซอย
รายมือก็ไปเอาบุญก็บ่มา ไม่ไงเฮ็ด เพิ่นเนี่ย
มัดมีแล้วไปสัมภาษณ์ไปนั้นไปสัมภาษณ์
นั่นเด้มัดมีแล้วนั่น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  จังซี่ล่ะเนี่ยไปสัมภาษณ์ผู้มัดมีนี่ไป
โอเคค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
ผ่านเออเออไปละ ผ่านคือคนเดียวฟันหลอดกับผ่านแกงไหมกับผ่านไป ผ่านตั้มหูกับผ่าน
เป็นหยัง เราก็สิเอาไปย้อม เราสิขึ้นสี เราสิเอาสีใดเราก็ย้อมตามแบบที่เรา อันนี้เขาเอิ้นขึ้นลาย
ค่ะ
ขึ้นลายคือมัดหมี่ มัดลายของหมี่ ของผ้าหมี่นี่ ไปย้อมแล้วเราก็สิมาแกะมากวกมาปั่นออก เราก็สิไปทอเป็นผืนผ้า
ค่ะ สวยอะ
อืม
เฮ็ดโดนบ่เฮ็ดโดนบ่คะ
งามบ่ โอ้ โดนเติบอยู่
มัดอันเนี้ยแต่ละอันแต่ละอัน
โดนอยู่ คันผู้มัดเก่งเก่งมันก็สิสองสามมื้อคัน
ลายนี่ แม่คิดเองติหรือจั่งใดมันคือเป็นจั่งซี้ได้
แม่ก็คิดเองอะลายเนี่ย เราก็มี เพิ่นก็สิมี เราก็สิมีต้นแบบของเราคือกัน
ค่ะ
คันเราสิมักลายนี่เราก็ ก็สิมีต้นแบบ อันลาย อั่น สร้อยดอกหมาก อันนี้เราก็สิเอามาผสมผสานกับลายอีปู ลาย อั่น ดอกรัก
อ๋อมีลายปูนำบ่
จั่งซี้ล่ะ แม่น
อันนี้ถ้าขายนี่ประมาณจักบาทคะ
เราก็สิเอาของกลุ่ม เนี่ย คันสมมุติว่ามีหรือว่าผืนผ้า
ก็อันนี้เลยค่ะ
มีเนี่ย แม่มัดนี่หัวละห้าร้อย
ที่แม่สิไปย้อมสีใดค่ะ
ย้อมสีแดง สีแดง สีเหลือง แล้วแต่เราสิเอาจักสี เราสิไปย้อมสีธรรมชาติ
แม่เฮ็ดเป็นผ้าหยังคะ
ผ้ามัดหมี่
ผ้ามัดหมี่
ผ้าซิ่นเรา ผ้าถุงนี่ล่ะ
ผ้าถุง
เบิ่งบ่ลูก เบิ่งอยู่ในหั้น
เนี่ย
นี่อยู่จ้ะค่ะอืมเบิ่งได้บ่ค่ะ
นี่ค่ะ
มีหลายอันเด้อครับ
โอ้ยมีปูด้วย
อืม เดี๋ยวแม่เปิดให้เบิ่ง
นี่ก็จะมีถุงเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะลายปูปูทูนกระหม่อมปูแป้ง
มันจะมี
สวยอะ
ถุงมีกล่องของเรา
ขออนุญาตนะคะ
จ้ะ เข้าไปเลยชมเลย ก็จะมี gift shop ของเราเล็กๆ เป็นยางมัดผมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ นี่ อ่า
อันนี้พวงกุญแจป่ะ
อ่าอันนี้นี่เป็น
พวงกุญแจ
แล้ว
พวงกุญแจที่ไอ้พวกแม่จากที่เพิ่นเอาผ้าไปแปรรูปแล้วที่มันเหลือ พวกแม่ก็เอามาเฮ็ดนี่
ครับผม
เอามาเฮ็ดของ gift shop เป็นยางมัดผม เป็นกระเป๋าตัง เป็นดอกไม้ ดอกปากเสือ
อันอันอันนี้ถ้าวางขายนี่วางขายที่ไหนครับเนี่ย
วางขายอยู่กลุ่มเรานี่ล่ะจ้ะ กับอันเรา อั่น ไปออกบูธออกหยังจั่งซี้ เราก็เอา
อ๋อมีออก
ครับ
ไป
บูธด้วย
กลุ่มของเราออกบูธออก
อันนี้ของตก
อันนี้เราจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาท
สวยมาก
อ๋อ
แต่เฮ็ดยากเนาะค่ะราคาดีเลยเนี่ย
เฮ็ดยากอยู่ เพราะว่าเราต้องอันนี้
มันอันน้อยนำ
แม่น แฮ่งน้อยมันแฮ่งเฮ็ดยาก มันแฮ่งแพง ที่เขาเอาไปแปรรูปที่อาจารย์มาสอน อาจารย์จากมมสมาสอน
มีอาจารย์จากมมสมาด้วย
แม่นค่ะ อาจารย์ศักดิ์ชายสิขา มีโครงการมาสอนกลุ่มให้ออกแบบ
ว้าว
ตัดเสื้อ
มีนี่ด้วย
อันนี้เป็นเป็นผ้า อันนี้เขาเรียกอะไรนะคาวบอยเสื้อคาวบอยทรงคาวบอยอย่างนี้
อ๋อ
อื
อืม
ม อันนี้ประมาณจักบาทคะ
ประมาณตัวละพัน
ตัวละพัน
เป็นผ้าไหมเลยบ่คะ
เป็นผ้าฝ้าย
อ๋อผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย
ถ้าเป็นผ้าไหมนี่ก็จะแพงขึ้นมาแม่นบ่คะ
แม่น
เป็นหยังคือแพงคะ
ก็มันก็มันก็เป็นไหมเดะ ไหมมันราคามันสูง
อ๋อค่ะ
เราก็เฮ็ดยากพร้อม เราก็มีการขึ้นลายขึ้น คือมัดมัดหมี่แม่ก็สิมัดแบบนี้ล่ะ เวลามาทอแล้วมันสิเป็นผืนแบบนี้ล่ะ เป็นลายจั่งซี้ล่ะ ก็เทิงมัดหมี่ อันนี้บ่ได้มัดหมี่ แค่เรามัดย้อมซื่อซื่อ
อันนี้คือเฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลยแม่นบ่คะ
แม่น มีอย่างเดียวคือว่าเราก็ได้ซื้อเอา วัตถุดิบของเรา เรา อั่น เฮ็ดบ่เป็นเนาะด้ายเนาะ ฝ้ายเนาะ เราเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าไหมนี่เราสามารถเลี้ยงได้ มันก็เลี้ยงยากคือเก่า คันบ่พอเราก็ได้ไปซื้อเพิ่นคือเก่า
ปกตินี่มีคนเลี้ยงแม่นบ่คะ
มีคือกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ส่วนน้อยแล้ว ซุมเลี้ยงม่อนก็เฒ่าแล้วเนาะ คนรุ่นใหม่ใหม่จั่งเราก็บ่เลี้ยงแล้ว เราก็ไปซื้อมาเฮ็ดเลย
อัน อันนี้เฮ็ดเฮ็ดโดนบ่ค่ะเฮ็ดโดนบ่นี่อันนี้เฮ็ดโดนบ่นี่
อันนี้ก็เฮ็ดโดนอยู่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานของผู้สูงอายุเพิ่นเฮ็ด
ข้างในมันเป็นอั่น
ในบ้านเรานี่ล่ะ
ข้างในมันนุ่น
ข้างในเป็นใย
อ๋อ
เป็นใยบ่แม่นนุ่นเดะ เป็นใย ใยสังเคราะห์ ใยสังเคราะห์
ขายจักบาทคะนี่
สามร้อยห้า
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เอกลักษณ์ของนาเชือกคือปู
ปู
ปูแป้งแต่ว่ามีหลายลายนะ
อัญลักษณ์ของกลุ่มเราด้วย
มือหนึ่งเฮ็ดได้จักอันค่ะมือหนึ่งเฮ็ดได้จักอัน
ต้องเฮ็ดแบบนี้
มื้อหนึ่งก็สิได้หลายอันอยู่ล่ะที่คันเพิ่นนั่งเฮ็ด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดยากบ่คะหรือจั่งใด
เฮ็ดยากอยู่จั่งผู้เฒ่าเพิ่นก็เซาเฮ็ดเนาะ แต่ว่ามีแต่ตั้งแต่เฮ็ดพวก gift shop มัดผมเอย ดอกไม้ปักอกเอยนี่ล่ะ ที่เราเฮ็ดอยู่ประจำนี่มีออเดอร์พร้อมอะ
ช่วงนี้ออเดอร์หลายบ่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เพลาๆอยู่ออเดอร์เรื่อยเรื่อย
นี่นะคะสำหรับใครที่สนใจสแกนตรงนี้ได้เลยอ๋อมีอินสตาแกรมด้วยเหรอคะแม่ ถ้าสนใจก็สั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ตามเฟซตามนี้ได้เลย
นี่อันนี้สวยมากแพ็กเกจจึ้งมากค่ะ
ตรงนี้มีไหมไม่มี
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เย่ เย่ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ได้ความรู้กันเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะพี่เจ
ใช่แล้วครับผมสนุกมากๆเลยสำหรับกลุ่มพวกเราวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ